รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13:30 น.ทางททบ 5 สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน 081-715-9551 ถึง 3 หรือ Line ID @STV5 ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงครึ่งนะมาช่วยเหลือกันในห้องส่งของเราวันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะมีในส่วนของพี่น้องไรเดอร์โอ้โหทุกค่ายมากันหมดเลยนะฮะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะนะฮะวันนี้มีเรื่องมาร้องทุกข์นะฮะในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเรานี่แหละค่ะเดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอนนะฮะเพราะว่าหลายประเด็นทีเดียวนะฮะที่เราจะต้องคุยกันเรื่องแรกค่ะเป็นในส่วนของทางกรมอนามัยค่ะมาฝากเตือนพี่น้องประชาชนทั้งที่อยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังอยู่แล้วก็รวมถึงพื้นที่ที่น้ำลดเรียบร้อยแล้วนะฮะจะต้องมีการดูแลสุขภาพร่างกายยังไงนะฮะทั้งกำจัดเชื้อโรคป้องกันเชื้อโรคที่มาในเรื่องของน้ำท่วมกันเนี่ยต้องติดตามนะคะแล้วก็ยังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของพี่ๆไรเดอร์เหล่านี้นะคะเขาบอกว่าถูกแพลตฟอร์มบังคับให้รับของไปส่งนะเป็นลักษณะของการรับพ่วงโอ้โหเรื่องใหญ่สำหรับพี่ๆไรเดอร์เหมือนกันนะคะแล้วก็ต่อเนื่องนะในกรณีของผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะขอร้องเรียนนะคะกรณีเรื่องของขอรัฐคืนเงินค่าปรับในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นว่าจะช่วยเหลือผู้ประกอบการเหล่านี้นะแต่เวลาผ่านมายังไม่ได้รับการช่วยเหลือค่ะแล้วก็ต่อเนื่องนะฮะในเรื่องของกรมที่ดินนะฮะก็มีในรูปแบบนะการให้บริการพี่น้องประชาชนที่จะทำให้พวกเราสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นด้วยทั้งหมดนี้นะฮะติดตามในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะแล้วก็วันนี้หลายเรื่องนะที่เป็นเรื่องใหญ่ทางรายการเองก็ได้เรียนเชิญค่ะท่านนายกนะฮะสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะมาเองเลยค่ะท่านนายกวิเชียรนะฮะชุบไธสงสวัสดีค่ะท่านดร.วิเชียรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอแรงท่านมาเองเลยนะฮะเพราะว่ามีทุกข์ร้อนเป็นหมู่คณะใหญ่ทีเดียวค่ะแล้วก็ในเรื่องแรกวันนี้นะฮะท่านดร.วิเชียรท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนี่โทรศัพท์เข้ามาได้ค่ะหมายเลขนะฮะ0817159551
ครับ
0817159552 และ 0817159553 นะฮะจะติดต่อกันผ่านทาง LINE ID ที่ขึ้นหน้าจอ STV5 หรือว่าสแกน QR Code มาก็ได้ค่ะแล้วก็เรื่องแรกเราจะไปช่วยเหลือกันกรณีพี่น้องที่อยู่ท่ามกลางน้ำท่วมขังหรือว่าบ้านใครน้ำท่วมผ่านไปแล้วแต่เชื้อรายังอยู่ คราบความเสียหายยังอยู่ทางท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนายแพทย์ธิติแสวงธรรมค่ะท่านพร้อมอยู่ในสายนะคะสวัสดีค่ะท่านรองอธิบดีธิติคะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะเห็นทางท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขห่วงใยพี่น้องที่ประสบน้ำท่วมนะฮะท่านแจ้งให้กรมอนามัยดำเนินการช่วยเหลือยังไงบ้างคะท่านในเรื่องนี้
ครับท่านก็ได้มอบนโยบายครับว่าให้ไปดูแลทั้งในหลาย ๆ ด้านนะครับ เรื่องของปัญหาสุขภาพอนามัยของประชาชนทั้งหลายนะครับ รวมไปถึงเรื่อง ปัญหาเรื่องของ อนามัยสิ่งแวดล้อมต่าง ๆ ด้วยครับ
ค่ะอย่างในกรณีที่น้ำท่วมแล้วก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแถวเชียงรายหรือแม้แต่เชียงใหม่ตรงนี้นี่เราต้องดูแลสิ่งแวดล้อมสภาพความเป็นอยู่ยังไงบ้างไหมคะท่านคะ
ครับ จริงๆอย่างนี้ครับก็ต้องแบ่งเป็น2ส่วนนะครับอันที่1คือช่วงที่น้ำกำลังท่วมแล้วก็น้ำที่มันท่วมไปแล้วมันลดไปแล้วไอตอนช่วงที่ท่วมอยู่เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการท่วมขังของน้ำที่เจิ่งนองอยู่ซึ่งเราก็จะต้องดูในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพอนามัยต่างๆโรคที่มากับน้ำท่วมเรื่องของความสะอาดของการดูแลเรื่องอาหารเรื่องของการกำจัดของเสียสิ่งปฏิกูลต่างๆรวมไปถึงเรื่องของน้ำที่ท่วมขังอยู่ซึ่งเมื่อสักเวลาผ่านไปสัก7วันเนี่ยก็จะเริ่มมีเรื่องของกลิ่นเรื่องของการเน่าของน้ำได้นะครับซึ่งตรงนี้เราก็มีคำแนะนำให้มีการจัดการรวมไปถึงเรื่องของการสำรองน้ำที่สะอาดที่จะต้องนำมาใช้ต้องกินต้องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ในระยะที่2คือระยะที่ผ่านจากน้ำท่วมไปแล้วน้ำเริ่มลดแล้วนะครับมันก็จะมีเรื่องของโคลนเรื่องของสิ่งสกปรกที่ยังค้างอยู่เรื่องของ
ค่ะ
ห้องน้ำที่อาจจะไม่สามารถจะใช้ได้อย่างเดิมนะครับก็อาจจะต้องมีการใช้ส้วมชั่วคราวต่างๆเหล่านี้ก็เป็นข้อแนะนำจากกรมอนามัยซึ่งเผยแพร่ออกไปแล้วครับ
อือฮึ ค่ะมีประชาชนถามว่ากรณีที่เป็นคราบเชื้อราอยู่เนี่ยนะฮะในวัสดุอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆหรือแม้แต่ผนังเนี่ย
ครับ
เรายังใช้ได้อยู่ไหมท่านหรือเราต้องแบบทำยังไงดีคะ
จริงๆเราสามารถที่จะเรียกว่าทำความสะอาดและนำกลับมาใช้ได้นะครับในสิ่งของที่เป็นของคงทนถาวรอย่างเช่นถ้วยช้อนจานชามอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราแนะนำว่าให้ทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างจานด้วยน้ำยาทำความสะอาดธรรมดาก่อนนะครับอันที่สองเนี่ยอาจจะมีการจัดการเรื่องของการกำจัดเชื้อราและสิ่งสกปรกเป็นเชื้อโรคนะครับอาจจะใช้น้ำส้มสายชู
อือฮึ
5-7% ทำความสะอาดรวมไปถึงแอลกอฮอล์ 70% เนี่ยใช้ทำความสะอาดได้ครับ
ค่ะถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนที่ชมรายการอยู่อยากจะสอบถามในรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะฮะอย่างเช่นหลายวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเขาสามารถโทรสอบถามที่สายด่วนหรือว่าช่องทางไหน ของกรมอนามัยได้คะท่านรองคะ
ติดต่อมาที่เบอร์ของกรมอนามัยได้ครับจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับหรือในชุดข้อมูลที่กรมอนามัยเผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ของกรมอนามัยนะครับซึ่งจะมีหลายอันเลยไม่ว่าจะเป็นวิธีการจัดการน้ำท่วมขังเรื่องของการทำความสะอาดเรื่องของวิธีการสำรองน้ำรวมไปถึงวิธีการจัดการขยะหลังจากน้ำท่วมครับ
ค่ะก็ติดต่อได้นะของกรมอนามัยวันนี้ต้องขอบคุณนะท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนายแพทย์ธิติแสวงธรรมขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนอยากรู้เยอะทีเดียวนะคะช่วงนี้นะท่านผู้ชมคะที่เป็นทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนอีกกลุ่มอาชีพหนึ่งนั่งอยู่ในห้องส่งเรานะมีทั้ง Grab นะฮะมีทั้ง Shopee มีดิฉันต้องพูดให้ครบนะมี Robinhood ด้วยใช่ไหมคะเหล่านี้ล่ะค่ะพี่ๆเขาส่งตัวแทนมาร่วมพูดคุยในรายการกับเราก็คือคุณอนุกูล ราชกุณาเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายสหภาพไรเดอร์ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะแล้วก็เราได้เชิญนะฮะในส่วนของทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบค่ะผอ.เกษมสันต์ เครือเจริญ
ครับสวัสดีครับ
มาช่วยเหลือกันด้วยสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะค่ะในกรณีของรับสินค้าพ่วงใช่ไหมคะถามทางคุณอนุกูลเลย พวกเราเจอปัญหายังไงบ้างครับ
คือเจอปัญหาที่สินค้าเนี่ยบางทีมันมีปัญหาขัดแย้งกันเองก็คือว่าสมมุติว่าบางทีออเดอร์ที่1เนี่ยลูกค้าสั่งกาแฟเย็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วพ่วงออเดอร์ที่2เนี่ยลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเนี่ย
โอ้โห
มันเจอกันแล้วมันก็เหมือนแบบสินค้ามันเสียหายแล้วพอสินค้าเสียหายนะครับมันก็เกิดคำถามที่ว่าไรเดอร์เนี่ยต้องมารับผิดชอบเอง
เข้าใจแล้วเพราะก๋วยเตี๋ยวเราก็อยากกินร้อนๆ
อ่า ใช่
กาแฟเย็นเราก็อยากได้เย็นๆแล้วใส่ลงไปในกล่องเดียวกัน
กินเย็นๆใช่ครับ
อ้าวน้องทำไมน้ำพี่ไม่เย็นใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
น้องทำไมก๋วยเตี๋ยวพี่ไม่เห็นร้อนเลยไปวิ่งมากี่กิโลแล้วเนี่ยกว่าจะถึงพี่เส้นไม่อืดแล้วเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือที่ <laughs> ประชาชนเขาว่ามา
ใช่ใช่ครับ
อ่ะแล้วไรเดอร์อย่างเราทำยังไงฮะ
ก็ถ้าเกิดในกรณีที่สินค้าเสียหายเนี่ยไรเดอร์ก็ต้องรับผิดชอบเองด้วย
เราจ่ายเหรอ
เราเป็นคนจ่ายครับ
อ๋อ
ใช่ บางทีลูกค้าไม่เอาอย่างเงี้ยลูกค้าแบบปฏิเสธการรับของเนี่ยไรเดอร์ก็ต้องเป็นคนแบกหน้าก็คือรับหน้าแทนบริษัทแพลตฟอร์มอะครับก็คือต้องเป็นสื่อกลาง
อืม
<laughs> เป็นหนังหน้าไฟในการที่จะไปเจรจาต่อรองกับลูกค้าว่าแบบพี่มันแบบมันโดนงานพ่วงมานะอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาที่ไรเดอร์ต้องมาแบกรับไงฮะมันควรเป็นปัญหาที่บริษัทควรที่จะจัดการไม่ใช่ไรเดอร์เป็นคนจัดการ
แล้วกลุ่มพวกเราพี่ๆไรเดอร์เคยสะท้อนให้บริษัทเขาทราบบ้างไหมคะว่าโอ้ถ้าให้วิ่งรับสินค้าเยอะๆอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วสินค้าคนละกลุ่มเนี่ยมันเกิดปัญหานะได้มีโอกาสบอกบริษัทไหมคะ
มีครับ
แล้วเขาว่ายังไงคะ
ก็เขาตัดบทจบไปเลยครับผม ตัดบทก็คือพิมพ์ในข้อความแชทนะครับเสร็จปุ๊บคือเขาตอบไม่ได้เขาก็ตัดบทจบไปเลยครับ
อืม อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีการโพสต์ในเพจต่างๆที่เกี่ยว
อืม
คนทำอาชีพไรเดอร์
ค่ะ
ว่า มีวันนี้โดนพ่วง3พ่วง5พ่วง6
แล้วเราปฏิเสธได้ไหมบอกโอ๊ยผมไม่รับพ่วงแล้วตอนนี้ผมก็กล่องไม่มีที่เหลือแล้วครับได้ไหม
คือมันปฏิเสธได้แต่เราโดนหักเปอร์เซ็นต์เอาอะครับแล้วมันจะมีโทษในอนาคตอะครับผมคือการแบน
อืม
การวิ่งงาน
โทษอนาคตคือไม่ให้เรารับของเลย
ใช่ครับก็คือปิดสัญญาณเรา3วันบ้าง15วันบ้างเดือนหนึ่งบ้างแล้วก็ถาวร
อืม อืม
อันนี้ทุกแพลตฟอร์มไหมฮะหรือว่าบางแพลตฟอร์ม
ครับ
โดนทุกแพลตฟอร์ม
ทุกแพลตฟอร์มครับ
เคยโดนบ้างหรือยังพี่เคยถูกเขาแบนไม่ให้วิ่ง3 วัน 5 วันยังฮะ
ผม รับทุกออเดอร์ฮะก็เลยไม่โดน
อ๋อ
<laughs> ก็คือต้องเจรจากับลูกค้าเอาครับ
อืม
แสดงว่าพี่พูดเก่งมากเลยนะเนี่ย <laughs> นอกจากเป็นไรเดอร์ยังเป็นนักการทูตอีกต้องพูดเก่งๆอ๋อแล้วในกรณีที่เคยรับเยอะที่สุดเนี่ย
มัน
กี่พ่วงฮะต้องบอกอย่างนี้เจอออเดอร์กี่ออเดอร์
7 ตัวครับ
เท่าไหร่นะคะ
อืม
7ตัวครับ
7 ตัวเอาแล้วของไม่เต็มมอเตอร์ไซค์เลยเหรอ
ก็ เต็มแฮนด์เต็มกล่อง พอดีมอไซค์ผมเป็น ตะแกรงเหล็ก
อ่ะ
ยืดออกแล้วมันก็สามารถที่จะบรรทุกได้ต่อครับ
เอาละครับตอนนี้ไรเดอร์กับรถพุ่มพวงคือรถเดียวกัน
อืม
ฮะ
ครับ
นะเพราะว่าเขาห้อยกันไปหมด
รถบรรทุกขนาดเล็กครับ
อ๋อไรเดอร์ทั้งหมดนี้มีประมาณกี่ท่านครับทุกวันนี้ที่ทำอาชีพนี้
โอ้โหถ้าให้ตีเป็นตัวเลขอะมันจำนวนมันเกินแสนอยู่แล้วครับเพราะว่า
อ๋อ
มันมีการเปิดรับสมัครไม่จำกัด แล้วมีการขายเสื้อขายอุปกรณ์ซึ่งมันก็เป็นช่องทางทำรายได้ของบริษัทเขาแหละครับ
อ๋อ อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่มีต้นทุนที่จะมารับผิดชอบไรเดอร์ครับก็เลยเปิ
อืม
ดโดยที่รับไรเดอร์ไม่อั้น
รับไม่อั้น
ใช่ครับพอรับไม่อั้นปุ๊บมันเกิด oversupply ครับไรเดอร์มากกว่าจำนวนงาน
ถ้าไรเดอร์มากกว่าแล้วทำไมเขาต้องบังคับเรารับพ่วงล่ะน่าคิดนะท่านดร.วิเชียรในเมื่อไรเดอร์มากกว่าทำไมไม่กระจายให้รับกันทั่วๆแบ่งกันไปสักคนละออเดอร์ก็ได้ในเมื่อไรเดอร์มีตั้งเยอะทำไมต้องให้รับพ่วงอะ
ใช่ครับ มันเป็นการกดค่ารอบครับใช่จะพูดว่ากดตรงๆให้จ่ายตรงๆมันก็ดูน่าเกลียดใช่ไหมครับมันก็เลยมีการพ่วงงานแล้วก็ลดค่ารอบไรเดอร์ไปด้วย
อ๋อคือถ้าวิ่งนะให้ออเดอร์แรกได้ราคานี้
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าออเดอร์ที่2คุณจะได้รับน้อยลงน้อยลง
ใช่ น้อยลงน้อยลงครับ
อ๋อฉะนั้นเราต้องให้ออเดอร์แรกอย่ามีเยอะ ให้มีออเดอร์2ออเดอร์3ในไรเดอร์คนเดียวกัน
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อจะได้
ใช่เป็นการทำโปรโมชั่นราคาถูกให้กับลูกค้าอย่างเช่นมันมีบางแพลตฟอร์มที่พยายามจะโฆษณาแคมเปญว่าถูกที่สุดอะไรประมาณเนี้ยครับซึ่ง
ประหยัด มัน
ราคาถูกพวกนั้นนะมันเกิดจากการที่เขาเนี่ยกดราคาค่ารอบของไรเดอร์ลงแล้วไป dump ราคาเพื่อเข้าถึงผู้บริโภคในราคาถูกครับ
อ้าวแล้วงี้เขาจะอ้างได้ไหมว่ามันเป็นเรื่องของการแข่งขันทางตลาดไงเขาจะได้มาใช้แพลตฟอร์มเราอันนี้ให้เป็นโจทย์ท่านดร.วิเชียรนะฮะแต่ถามในส่วนของทางท่านผอ.เกษมสันต์ทุกร้อนของพี่น้องไรเดอร์เราเนี่ยนับหมื่นนับแสนที่ว่านะเพราะเขารับสมัครกันเยอะเจอปัญหาเหมือนกันหมดกรุงเทพก็เจอปริมณฑลก็เจอต่างจังหวัดเจอไหมฮะ เจอเหมือนกัน
อืม
ช่วยยังไงคะท่านผอ.เกษมสันต์
ครับก่อนอื่นครับก็นำเรียนนะครับว่าปัญหาของพี่น้องไรเดอร์นะครับก็เป็นหนึ่งปัญหานะครับที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปี 2563 นะครับในช่วง วิกฤตโควิดเป็นต้นมานะครับซึ่ง ก็เนื่องจากว่ามันก็จะมีแนวคิดอยู่ 2 อย่างนะครับว่าคนที่ทำงานเป็นไรเดอร์นะครับ มีสถานะเป็นลูกจ้างนะครับพอที่เราจะใช้กฎหมายที่เรามีอยู่คือตัวพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2141 เนี่ยนะครับไปใช้ในการที่จะไปดูแลได้หรือไม่อย่างไรนะครับโดยการถ้าหากว่าในนิติสัมพันธ์นะครับความเป็นนายจ้างลูกจ้างไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะนำพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ อือฮึ
2541 เข้าไปบังคับใช้ได้นะครับซึ่ง
อือฮึ
ก็นำเรียนนะครับว่าในเรื่องของผู้ประกอบอาชีพบนแพลตฟอร์มโดยเฉพาะไรเดอร์คนส่งอาหารนะครับวันนี้นะครับการตีความโดยอาศัยกฎหมายที่มีเนี่ยวันนี้เรายังมีปัญหาในเชิงของการปฏิบัติอยู่นะครับเพราะว่า
ค่ะ คือหมายถึงว่าเขาเข้าข่ายเป็นลูกจ้าง
หลายฝ่าย ครับ
บริษัทหรือว่าเป็นรับจ้างงานไปอย่างนั้นเหรือท่าน
นำเรียนนี้นะครับว่าเราได้มีการพูดคุยกันหลายเวทีนะครับแล้วก็มีหลายภาคส่วนที่พยายามที่จะตีความในเรื่องนี้ว่าสุดท้ายนะครับว่าเขาจะเป็นลูกจ้างหรือไม่นะครับซึ่ง
อือฮึ
ในข้อที่จริงต้องนำเรียนนะครับว่าข้อที่จริงที่ปรากฏทุกวันนี้นะครับมันก็จะมีอยู่2กลุ่มนะครับคือกลุ่มที่มีสถานะความเป็นลูกจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานกับกลุ่มที่ไม่มีสถานะของการเป็นลูกจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
แยกกันที่ตรงไหนคะท่าน
แยกกัน คือแยกกันตรงที่นิติสัมพันธ์คือความเขาเรียกว่าการใช้อำนาจบังคับบัญชาในการ
ยกตัวอย่างพฤติกรรมหน่อยค่ะ
ครับขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับในการที่เราจะต้องไปสั่งในเรื่องของการทำงานอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นลูกจ้างเนี่ยเขาจะกำหนดเวลาการทำงานนะครับเวลาเข้าออกวันหยุดมันจะกำหนดได้หมดเลยนะครับซึ่งก็หมายถึงว่าตัวคนทำงานจะต้องปฏิบัติตามนั้นนะครับแต่ถ้าเมื่อใดที่ไม่สามารถไปกำหนดได้แต่กำหนดให้เกิดการเลือกโดยเสรีนะครับไม่เข้าไปควบคุมแต่อาจจะออกเงื่อนไขตามสัญญาในการที่จะกำหนดว่าถ้าจะต้องปฏิบัติในฐานะคนทำงานร่วมกันจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลง
อืม
1 2 3 นะครับอันนี้มันก็จะทำให้ขาดนิติสัมพันธ์ความเป็นนายจ้างลูกจ้างไปนะครับอันนี้ต้องนำเรียนนะครับเพราะหลายเวทีนะครับอันนี้ก็พยายามที่จะใช้คำว่าเราพยายามที่จะคุ้มครองหรือดูแลเขาให้มาก ที่สุดนะครับแต่เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับในกฎหมายที่เรามีอยู่เนี่ยต้องนำเรียนนะครับว่าไม่สามารถที่จะเอามาปรับใช้ได้จริงๆนะครับขณะเดียวกันในส่วนของกระทรวงแรงงานนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการนะครับท่านก็ได้มีนโยบายสำคัญที่ออกมาว่าวันนี้ปัญหาของคนที่ประกอบอาชีพบนแพลตฟอร์มโดยเฉพาะไรเดอร์เนี่ย
ค่ะ
ต้องมีจุดที่จะต้องมีความสรุปถึงความชัดเจนว่าเราจะดูแลเราจะคุ้มครองเราจะส่งเสริมอย่างไร นะครับดังนั้นกระทรวงแรงงานนะครับเราก็ได้ไปออกร่างกฎหมายนะครับซึ่งก็จะมีการระบุถึงในเรื่องของการดูแลนะครับคนที่ทำงานบนแพลตฟอร์มไว้อยู่นะครับว่า
อืม ค่ะ
จะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับ
แล้วถึงขั้นตอนไหนแล้วคะร่างกฎหมายฉบับนี้
ตอนนี้นะครับกฎหมายนี้นะครับได้เสนออยู่ในชั้นการขอความเห็นชอบนะครับจากคณะรัฐมนตรีนะครับโดยกระทรวงแรงงานเนี่ยส่งไปอยู่ที่คณะรัฐมนตรีแล้วนะครับในการที่จะพิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับถ้าเห็นชอบก็ส่งเข้าไปพิจารณาในชั้นของสภานะครับนี่คือตัวแรกก่อนซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่กฎหมายโทษครับที่กระทรวงแรงงานเรามองว่าจะเป็นเครื่องมือในการที่จะมาดูแลในเชิงของการส่งเสริมการประกอบอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าปัญหาที่มีเนี่ยก็จะได้รับการผ่อนคลายแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับแต่ในขณะเดียวกันในช่วงที่เวลาที่กฎหมายยังไม่มีนี้นะครับปัจจุบันนี้นะครับกระทรวงแรงงานเราก็ไปจับมือกับกระทรวงต่างๆที่มีกฎหมายในการที่จะดูแลผู้ประกอบธุรกิจแพลตฟอร์มนะครับซึ่งก็เป็นความโชคดีนะครับเราก็ไปเจอนะครับเป้าหมายร่วมกันนะครับ
อืม คือกระทรวงไหนคะท่าน
วันนี้ นะครับเราใช้ความร่วมมือกับกระทรวงดิจิทัล นะครับในการที่จะใช้กฎหมายโดยเฉพาะที่เรียกว่าพระราชกฤษฎีกาการประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะมีคณะกรรมการร่วมนะครับระหว่างหน่วยงานภาครัฐนะครับดังนั้นคณะกรรมการชุดนี้จะออกมาตรการในเชิงของการมากำกับดูแลผู้ประกอบธุรกิจแพลตฟอร์มกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับเราก็ได้มีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะตั้งคณะอนุกรรมการ1คณะนะครับในการที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของค่าตอบแทนค่ารอบเป็นการเฉพาะเลยนะครับว่าเรื่องนี้สุดท้ายนะครับในแต่ละกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่ากระทรวงคมนาคมเองนะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวง
ค่ะ อืม แรงงาน
ดิจิทัลกระทรวงแรงงาน
อือฮึ
เราจะเห็นว่าในเรื่องของค่าตอบแทนค่ารอบตรงนี้นะครับจะเสนอให้คณะกรรมการร่วมนะครับออกเป็นมาตรการอย่างไรบ้างนะครับซึ่ง
เมื่อไหร่ท่านที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ
นำเรียนนะครับว่าเราได้กำหนดวันคร่าวๆนะครับกำหนดประเด็นคร่าวๆที่จะคุยกันแล้วนะครับตอนนี้กำลังดูวันที่จะให้ทุกคนมีโอกาสมาประชุมร่วมกันให้ได้นะครับซึ่งโดยความตั้งใจนะครับก็ประมาณต้นเดือนนี้นะครับน่าจะเกิดการประชุมครั้งนี้นะครับซึ่งก็จะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีการเชิญตัวแทนของแพลตฟอร์มและคนทำงานนะครับไปให้ข้อมูลด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เราจะหารือร่วมกันนะครับและจะออกเป็นมาตรการร่วมกันซึ่งทางแพลตฟอร์มนะครับท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันว่าถ้าจะทำก็ให้เป็นการพูดคุยและให้เป็นแนวทางเดียวกันนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะตอบโจทย์กับการแก้ไขปัญหาในปัจจุบันนี่คือช่องทางที่เรามองนะครับการการสุด
ค่ะ อืม ค่ะ แม่ ค่ะ ค่ะภาครัฐดำเนินการได้ในลักษณะนี้2แผนด้วยกันนะเข้าครม.ก็ว่าไปเป็นร่างกฎหมายนะแล้วก็เป็นอนุกรรมการดำเนินการเราดีใจนะที่เห็นแนวทางอย่างนี้แต่
ครับ ครับ
อาจจะต้องเหนื่อยกันอีกสักพักใหญ่ นะเพราะเพิ่งเริ่มคุยยังไม่รู้จะคุยจบสรุปเมื่อไหร่ต้องถามท่านดร.วิเชียรนะในมิติของข้อกฎหมายบางคนบอกกลายเป็นช่องโหว่หรือเปล่าเนี่ยกฎหมายไม่ทันกับความเป็นจริงหรือเปล่า มุมทางกฎหมายสภาทนายความคิดว่าตรงไหนมาช่วยพี่น้องไรเดอร์ไม่ปรารถนาจะให้เอาเปรียบแพลตฟอร์มนะแต่ก็ไม่อยากให้พี่น้องไรเดอร์ต้องถูกเอาเปรียบด้วยค่ะท่าน
ครับแน่นอนการประกอบธุรกิจนะฮะทุกธุรกิจเนี่ยนะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยเขาต้องการที่จะลดต้นทุนแล้วก็สร้างผลกำไรให้มากที่สุดรวมทั้งของไรเดอร์ด้วยนะฮะประเด็นก็คือเมื่อพิจารณาตามข้อเท็จจริงที่เล่ามาเบื้องต้นเนี่ยมันไม่เข้าเกณฑ์ที่จะเป็นลูกจ้างนายจ้าง มันจะกลายเป็นเรื่องการจ้างทำของไป
ค่ะ
นะเมื่อการจ้างทำของนะฮะถ้าผิดสัญญาเนี่ยมันก็ต้องไปว่ากัน โดยข้อของกฎหมาย
แล้วที่เคยได้ยินนะฮะท่านดร.วิเชียรด้วยความไม่รู้นะฮะท่านผู้ชมสัญญาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยอย่างกรณีนี้นี่เข้าข่ายสัญญาที่ไม่เป็นธรรมหรือไม่ถ้าบอกว่าเอาละเขาต้องรับออเดอร์1เสร็จรับออเดอร์2ออเดอร์3ออเดอร์4โดยค่ารับออเดอร์ที่ถัดมาก็จะลดค่าจ้างลงถ้าไม่รับคุณอดวิ่งให้ผม3วันนะอย่างนี้ทำได้ไหมท่าน
นะ ครับกำลังจะพูดต่อเหมือนกันว่านะฮะ กรณีดังกล่าวอาจจะเข้าข่ายเป็นเรื่องสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะที่เราถูกกระทำโดยผู้ประกอบการนะฮะ แต่มันก็ต้องไปดูรายละเอียดพอสมควรทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าเนื่องจาก แต่ละครั้งที่มีการไปส่งของเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อรอบต่อเที่ยวเนี่ยมันมีไม่มากใช่ไหมครับไอ้การที่เราไปฟ้องเนี่ย มันอาจจะเขาเรียกทุนทรัพย์มันต่ำมันน้อยนะฮะ
แต่ถ้ารวมกันหลายๆคน
ผู้ประกอบการ อาจจะมองว่าเอ้ยไม่มีใครกล้าไปฟ้องหรอก
ค่ะ
นะเพราะว่า มันเรื่องเล็กน้อยนะฮะอาจจะไม่คุ้มการเสียเวลาไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าถ้า ไรเดอร์แมนทั้งหลายนะฮะรวมตัวกันนะแล้วก็นำไป ซึ่งสู่การหาจุดที่เหมาะสมในการที่จะเรียกร้องทางกฎหมายผมคิดว่าเป็นไปได้
แล้วสภาทนายความจะช่วยเป็น เหมือนกับพี่เลี้ยงด้วยก็ได้นะเพราะว่าพี่ๆไรเดอร์ก็ไม่ค่อยรู้กฎหมายหรือขั้นตอนว่าต้องรวมกันยังไงต้องทำอะไรยังไงอะท่านวิเชียร
ด้วยความยินดีนะเป็นหน้าที่ของสภาทนายความอยู่แล้วในการที่จะแนะนำให้คำปรึกษาช่วยเหลือทางด้านกฎหมายนะฮะ กรณีที่มีผู้เสียหายจำนวนมากอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นการคุ้มครองประโยชน์สาธารณะอย่างหนึ่งในการที่เราจะเข้าไปให้การช่วยเหลือ นะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้อง ได้รับความร่วมมือจาก ผู้ที่ประสบปัญหาในเรื่องนี้ในการที่จะมาให้ข้อมูลเราในการที่จะรวมตัวในการที่จะมาต่อสู้เพื่อสิทธิของท่านนะครับ
อ่ะถ้าฟังท่านนายกสภาทนายความพูดเช่นนี้ทางคุณอนุกูลคิดว่าพวกเราจะไปทำยังไงกันต่ออ่ะ
ก็อาจจะต้องขับเคลื่อนในเรื่องของสัญญาที่มันเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นนั่นแหละครับเพราะว่า อย่างหนึ่งที่บริษัทแพลตฟอร์มพยายามจะทำก็คือการอำพรางนิติสัมพันธ์นั่นแหละครับ
เป็นยังไงอำพรางนิติสัมพันธ์
ก็คือใช้ เทคโนโลยีมาเป็นตัวสื่อกลางในการอำพรางเขาเรียกว่าอำนาจการจัดการไรเดอร์ กับบริษัทใช้เทคโนโลยีมาเป็นตัวสื่อกลาง จริงๆแล้วไรเดอร์เนี่ยถูกอัลกอริทึมนะครับในการควบคุมจัดการอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยไรเดอร์เขาถูกกำหนดค่ารอบถูกกำหนดรายได้ในขั้นต่ำต่อวันเนี่ยผ่านอัลกอริทึมอยู่แล้วเพราะว่า
อือฮึ
<coughs> ขอไปครับเพราะว่า ถ้าบริษัทไม่จ่ายงานให้ไรเดอร์เนี่ยเท่ากับว่าวันนั้นเนี่ยเขาไม่มีรายได้เลยนะ
อืม
อันนี้มันคือสิ่งที่มันน่าคิดเพราะว่า ข้อมูลหลังบ้านของบริษัทแพลตฟอร์มเขาไม่ได้มีการเปิดเผยให้กับสาธารณชนได้รับรู้ว่าจ่ายงานให้กับไรเดอร์แต่ละท่านยังไงมีความเป็นธรรมไหมอันนั้นไม่มีการเปิดเผยเลยแต่ว่าอาจจะอ้างอิงจากต่างประเทศนิดนึงสเปนอย่างเงี้ยครับสเปนมีการออกกฎหมาย Rider Law เลยนะครับให้บริษัทแพลตฟอร์มเนี่ยเปิดเผยหลังบ้านทั้งหมดเลยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสภาพการทำงานของเขาทั้งหมดเลย
อือฮึ
เขารับงานยังไงมีการจ่ายงานยังไงไรเดอร์รับรู้หมดเลยแต่เนี้ยในบ้านเราไรเดอร์ไม่รับรู้อะไรเลยครับเป็นแค่เครื่องมือเป็นแค่หมากตัวหนึ่งที่ถูกบริษัทแพลตฟอร์มโฆษณาชวนเชื่อว่าเข้ามาทำอาชีพนี้สิแล้วคุณจะแบบมีรายได้นู่นนี่นั่นใช้เวลาว่างแต่กลายเป็นว่าเขาก็คือเข้ามาในระบบที่เอื้อประโยชน์ให้แพลตฟอร์มมากยิ่งขึ้นมีการขายเสื้อขายชุด
อืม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 
ต่างๆนานา อาจจะพูดถึงกรณีเหมือนแบบเร็วๆเขาเป็นข่าวดังอะเนาะแชร์ลูกโซ่ไม่แน่ใจว่าแพลตฟอร์มเข้าข่ายไหมเพราะว่ามีการเสนอค่าตอบแทนให้กับไรเดอร์
อ๋อเวลาเราไปชวนเพื่อนมาสมัครเหรอคะ
ใช่เสนอค่าตอบแทนให้ไรเดอร์ด้วยนะไม่แน่ใจว่าเข้าข่ายหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะครับ
อ๋อเหรอคะ
หลักฐานมีครับผม
เหรอคะ
ใช่
จากดีไอคอนเป็นดีไรเดอร์เหรอคะโอ้โห
ไม่แน่ใจ <laughs> ดีไรเดอร์นะครับตอนนี้
เออ
ไม่แน่ใจว่าเข้าข่ายหรือเปล่านี่ผมพูดในกรณีนี้เผื่อไว้ก่อนนะเพราะว่า
อืมอื ม ค่ะ
เขาเรียกว่าเล่ห์กลของบริษัทแพลตฟอร์มมันมีหลากหลายถ้าให้พูดวันนี้คงไม่หมด
เข้าใจ อันนี้ก็อยากจะให้เป็นข้อมูลนะทั้งทางภาครัฐกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรวมถึงสภาทนายความเผื่อเวลาที่เอาไปเจรจาหรือเป็นข้อมูลในการทำร่างกฎหมายหรือกฎกระทรวงอะไรออกมา
ครับ
ก็จะได้เป็นสิ่งที่เจรจากับบริษัทแพลตฟอร์มได้ด้วยนะ คือเราเข้าใจว่ากระทรวงแรงงานดูแลพี่น้องแรงงานทุกคนนะถึงแม้ว่าพี่น้องแรงงานเหล่านี้อาจจะไม่ได้อยู่ในมาตรา 30 39 นะแต่ก็อยู่ในมาตรา
อืม ใช่ครับ
40 ใช่ไหมท่าน เรานับเป็นแรงงานไทยเหมือนกันใช่ไหมฮะท่าน
40ครับ ใช่ครับ40ครับ
นะฮะถ้านับจากนี้ไปถามว่าพี่น้องไรเดอร์เหล่านี้เขาจะรู้ได้ยังไงว่ากระทรวงแรงงานได้พยายามแก้ไขปัญหาให้เราไรเดอร์ไปถึงขั้นตอนไหน ไปตามเรื่องยังไงได้บ้างคะท่านผอ.คะ
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับในช่องทางของการ สื่อสารนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการที่เราจะทำอะไรสักหนึ่งเรื่องเนี่ยนะครับทางกระทรวงแรงงานนะครับโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเราจะเชิญตัวแทนนะครับของคนที่เป็น ผู้ประกอบธุรกิจแพลตฟอร์มนะครับรวมไปถึงตัวแทนของไรเดอร์นะครับแต่ละค่ายนะครับเข้ามามีส่วนในการที่จะคิดแล้วก็หาทางออกกับปัญหาต่างๆอยู่แล้ว
อย่างที่ท่านพูดเมื่อกี้นี้
นะครับแต่ทั้งหมดนะครับก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับกับสิ่งที่ทางพี่น้องไรเดอร์เองต้องการนะครับแต่
ค่ะ คือพี่น้องไรเดอร์บอกเห็นคุยกันมาหลายรอบแล้วเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งนำเสนอวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีนำเสนอบ้างค่ะเลยไม่แน่ใจว่า ความรวดเร็ว
ครับ
ในการคุยกันหรือว่าแนวทางจะพอเห็นผลได้เมื่อไหร่คะท่านผอ.
เรียนแนวทางอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราใช้กระบวนการในทางกฎหมายบางทีเราอาจจะมีอุปสรรคนิดหนึ่งต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลา ใช่ค่ะ
ซึ่งทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเราใช้นโยบายเชิงรุกนะครับในการที่จะเข้าไปพบปะกับทางผู้ประกอบธุรกิจแพลตฟอร์มนะครับทุกค่ายนะครับในกรณีที่มีปัญหาโหมโรงขึ้นมาเรื่องใหญ่สักหนึ่งเรื่องเรายกทีมเข้าไปพูดคุย
เรื่องนี้ถือว่าใหญ่พอไหมคะ
ใหญ่ครับเรื่องนี้ใหญ่นะครับแต่เพียงแต่ว่าประเด็นมันก็คือว่า
ได้อยู่ใช่ไหมคะท่าน
เรื่องบางเรื่องนี่มันเป็นเรื่องของการบริหารธุรกิจซึ่งเราต้องฟังในหลายๆมิตินะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ย อย่างที่ผมนำเรียนว่าการที่จะใช้กฎหมายเลยโดยตรงณวันนี้มันยังอาจจะใช้ยังไม่ได้เต็มที่
งั้นวันนี้เราคุยกัน
เราก็ใช้ช่องทาง
คือ17ตุลาคมนะคะถ้าหลังปีใหม่อันนี้เต็มที่เลยนะคะ
ครับ
หลังปีใหม่ทางรายการขออนุญาตเชิญทางกรมสวัสดิการมาเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าทำ เรื่องนี้นะฮะแก้ปัญหาเรื่องนี้คืบหน้าขนาดไหนคุยครบทุกแพลตฟอร์มหรือยังเชิญมาคุยกันสองฝ่ายหรือยัง เราเคยไปคุยกันกับแพลตฟอร์มแบบโดยมีคนกลางบ้างหรือยังคุณอนุกูล
โอ้ยังเลยครับ
โอ้เห็นไหมฮะอยากคุยไหม
อยากครับอยากมากเลยแล้วก็
ครับก็ด้วย
นะคะ
ขอเชิญตัวแทนเลย
ความยินดีครับจะ
ตัวแทนไรเดอร์ไปเลยครับ
ครับอันนี้ก็เราก็ได้มีการกำหนดประเด็นไว้แล้วนะครับพอมีการกำหนดประเด็นปั๊บก็จะเริ่มสู่การประชุมเสร็จปั๊บมีข้อเสนอแนะอย่างไรนะครับก็จะชุดเรื่องนี้นะครับไปให้คณะกรรมการร่วมตามกฎหมายเพื่อให้ใช้อำนาจในตามกฎหมายที่มีนะครับอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการใช้กฎหมายเข้ามาในเชิงของการที่จะไม่ใช้เป็นการแทรกแซงนะฮะแต่จะทำให้เกิดความสมดุลในการประกอบธุรกิจนะครับทั้งคนที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจแพลตฟอร์มคนที่เป็นคนทำงานลูกค้าและร้านค้าอย่างไรนะครับเพื่อให้มันเดินต่อกันได้ทั้งหมด
ค่ะ ฉะนั้น หลังปีใหม่นะ
นะครับ ครับยินดีครับ
หลังปีใหม่เรามารับของขวัญกันนะ <laughs> จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนาะให้พวกเขาได้มีโอกาสทำหากินนะฮะอย่างเรียกว่าไม่ได้รวยนะแต่ขอให้เราได้รับยุติธรรมนะฮะ
ครับ
อืม
ในสิ่งที่เราดำเนินการแล้วส่วนสภาทนายความเดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบว่าจะมีการทำหนังสือร้องขอสภาทนายความให้พิจารณาสัญญาต่างๆนะฮะเพื่อเป็นข้อเสนอกับทางกระทรวงแรงงานอีกทีหนึ่งก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ยินดีเลยครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ผมอยากได้รับข้อเท็จจริงที่
อืม
ลึกกว่านี้
อืม
เพื่อที่จะไปปรับกับข้อกฎหมายดูซิว่า
อืม
มันเข้าเงื่อนไขข้อกฎหมายได้บ้าง
อืม
ที่จะให้การช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเชิญกันที่สภาทนายความเพื่อไปสอบข้อเท็จจริงกันนะครับ
ค่ะ ค่ะช่วยกันนะฮะวันนี้ก็สร้างความเข้าใจให้ตรงกันนะฮะอดทนนิดหนึ่งต้องขอบคุณทางคุณอนุกูล ราชกุณานะแล้วก็พี่ๆไรเดอร์ทุกท่านที่มาบอกเล่าปัญหาแทนพี่ๆไรเดอร์ทุกคนแล้วก็ขอบคุณท่านผอ.เกษมสันต์ เครือเจริญนะฮะจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ เอาละค่ะแต่ละปัญหาต้องใช้เวลาเหมือนกันนะฮะช่วงหน้าค่ะเราจะมาช่วยเหลือกันต่อนะฮะเป็นทุกข์ร้อนของผู้รับเหมาก่อสร้างนะฮะบริษัทเหล่านี้บอกว่าโอ้โหถูกปรับไปแล้วช่วงโควิดนะฮะแต่มีมาตรการบอกจะช่วยเหลือพวกเขานะฮะจนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้รับมาตรการที่ช่วยเหลือดังกล่าวเลยค่ะสักครู่ติดตามในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะ เป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหนี้เงินกู้หนี้กยศ.กำลังจะถูกฟ้องหาทางออกไม่ได้ติดต่อมาได้ที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ 081-715-9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ